คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
How you bingo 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 เมียว เมียว ไอเมียว ก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมล่องโต๊ดCHนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อนวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะโบนัสไทม์คือกลุ่มที่บอกเส้นการแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลย ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อน ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลย ก็วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Lucky Neko นะไอแมวเมี้ยวแมวเมี้ยวเนี่ยเอาทุนมาแค่50 บาทไม่รู้ว่ามันจะสะบั่นสะเบิ้ลหรือเปล่า ขอเริ่มที่ bet 1และ3ที่หมุนก่อนละกันเพื่อนโอเคหรือเปล่า โอเคหรือเปล่าโอเคแหละโอเคแหละผมรู้โอเคแหละคุณรู้ผมก็รู้แล้วเคก็มาต่อสวยงามชูชีไม่เข้าเหรอเฮ้ยชูชีไม่เข้าเหรอ เอ้ย ทุน50 บาทอะแตกโหดดีหรือเปล่าจะแตกโหดหรือเปล่าวันนี้โอ้โหคูณ6ดอกนี้แหละ11 บาทยังไงต่อคิวสวยสวยงามเคต่อหรือเปล่าช่องแรก มันมาเลยจ้ามันมาแล้วจ้าดอกนี้6 บาท เฮีย22 บาทว่ะเฮ้ย กำไรก็มานิดหน่อยแล้วเพื่อนๆมาสวยงามดอกนี้คูณ4มาแล้วจ้า18 บาทกองต้องเข้าแล้วล่ะโอ้โห4 2 บาท สวยเจต่อยังไงล่ะดอกนี้22 บาทอีกเช่นเคยนะเพื่อนๆโอ้โห เชี่ยกำไรก็มานิดหน่อยแล้ว กำไรก็มานิดหน่อยแล้วค่อยๆเติมค่อยๆเติมค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆหมดเอ้ยไม่ใช่ ค่อยๆได้ค่อยๆเสียเอ้ยไม่ใช่ ค่อยๆได้นะโอ้โหดอกนี้ละพัดมาต่อสวยงาม1 บาทโห1 บาทเองเหรอ โอ้โหตาจะหลุด ก็เพื่อนๆคนไหนที่ กดได้แล้วก็พยายามอย่ากดเยอะนะอย่ากดให้มันดูดนะเพื่อน ก็รีบได้รีบถอนล่ะอย่าไปตะบี้ตะบันกดมันนะไม่นะมันจะ กระสูบเราเอากระซวบเราเอานะ โอเคเลยเปล่าแนะนำเลยนะเพื่อน คูณ6ตอนนี้แหละโอ้โห9 บาทมาต่อเคต่อสวยงาม อะไรต่อไว้ต่อสวยงามพระราม8ดอกนี้14 บาทโอ้โหเต็มหน้าจออ่ะเฮ้ยดอกนี้10ได้เท่าไหร่โอ้โห33 บาทเพื่อนๆมาได้อยู่ มาได้อยู่นะ มาได้อยู่ ดอกนี้แหละโอ้โห คูณ6มาแล้วจ้า12 บาท10มา10มาแถว2หรือเปล่า10แล้วดอกนี้โอ้โห ไว้ต่อสวยงาม สวย4 บาทดอกนี้ โอ้ย23 บาทเองหรอฮัลโหล23 บาทเองหรอฮัลโหล โอ้ยเกินไปหรือเปล่าล่ะโห อ๋อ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  อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อโอ้ยมือล้านอ่ะ โอ้ยมือล้านละโอ้โหเคมาต่อคูณ2เข้าไปแล้ว scatter จะเข้าหรือเปล่าดอกนี้แหละชูชิโอ้โห38 บาทไว้3ตัวสวยๆสวยๆเลยดอกนี้สวยๆเลยดอกนี้56 บาทโอ้โหไว้3ตัวไอ้เหี้ยมึงไหลดีเกิน แต่โหดเกินปุยมุ้ยอ่ะ แต่โหดเกินปุยมุ้ยแล้วดอกนี้ได้เท่าไหร่ล่ะโอ้ย144 บาทนะเพื่อนโอ้โหสุดติ่งว่ะขอขึ้น bet เลยละกันขอขึ้น bet เป็น bet 3 bet 3นี่ขอ bet 3ก่อนละกันมา อาปาจะเฮ อาปาจะโฮ อาปาจะโฮฮัลโหลคัน โอ้โห ไก่มาลูกไก่ไก่กุ๊ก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 ไก่กุ๊ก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 ไก่กุ๊ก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  ยังรอคอยความรักที่ผ่านเข้ามา โอ้ยเฮียเคไม่เข้าวะโหล เคไม่เข้าวะโหลโอ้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  ไอ้เฮียเกินไปหรือเปล่าอ่ะเกินไปหรือเปล่าอ่ะ เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย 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 โอ้โห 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 สวย สวยแล้วดอกนี้สวยแล้วดอกนี้4 บาทก็มาแล้วจ้าโอ้โห กำไรมานิดหน่อยเองเพื่อนๆกำไรมา200 กว่าบาทเองฮัลโหล 60 บาทเลยเหี้ย ทุนมาเยอะละกำไรมาเยอะละขอเงินไม่เป็นสี่แล้วกัน มา สัก30หมุนไปเพื่อน30หมุนแล้วดอกนี้โอ้โหสวยงามสวยงามโอ้โหมาดิจ้ามาดิจ้าโอ้สวยงามเอต่อชูชิตเอาหรือเปล่าไม่เข้าว่ะเฮ้ยโอ้ไว้คูณจังตังไม่จ่ายหรือเปล่าแล้วดอกนี้คูณ448 บาทเชี่ย กูขึ้น bet ทีเดียว กูขึ้น bet ทีเดียวแม่งมาเลยว่ะ แม่งมาเลยว่ะดอกนี้448 บาทเชี่ยช็อกเลย ดอกเดียวช็อกเลยสวยงามซูชิต้องเข้าไว้แหละโอ้โหดอกนี้น่าจะมีตัวคูณว่ะเพื่อนน่าจะมีตัวคูณว่ะเพื่อนโอ้โห ก็ใครที่อยากผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอนเข้ามาได้นะเพื่อน ผมจะทำตามให้ดอก โอเคแล้วเปล่าเพื่อนๆดอกนี้คูณ6เข้าไป72 บาทโอ้โหเจต่อสวย วายต่อสวยงามพระราม8สวยงามพระราม8 24 28 บาทคุยพูดถูกพูดผิดไปหมดแล้ว103 บาทนะเพื่อน กำไรมา780 กว่าบาทแล้วเพื่อนๆ78 บาทแล้ว โอ้โห ไหลดีเกิน ไหลดีเกินนะแตกโหดจริงแล้วเปล่าแตกโหดจริงแล้วเปล่าแล้วดอกดีโอ้ย110 บาทแล้วเพื่อน โอ้โห ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชมคลิปผมอยู่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนก็กราบขอบคุณทุกคนด้วยเด้อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อ อ้าวทุกคนอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าฮัลโหล เห็นหรือเปล่าอ่ะเห็นหรือเปล่าเราดอกนี้คูณ4ก็มาแล้วจ้า19 บาทโอ้โห เฮีย สวยงาม10ต้องมาแล้วแหละ10ต้องมาแล้ว10ไม่เข้าเหรอเฮ้ยโอ้โห ก็เพื่อนๆคนไหนที่ สนใจเข้ากลุ่มมนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมเลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยล่ะ มีอยู่ลิงก์เดียวเท่านั้นนะเพื่อนๆผมก็แนะนำเลยเพื่อนก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นเกมเนี่ยเราก็เข้าไปดูกลุ่มมนัสไทม์ก่อนว่ามันจะแตกง่ายแตกดีเกมอะไรมันแตกง่ายแตกดีแล้วตอนนี้ได้134 บาทว่ะเฮ้ย อุ้ยทุนกำไรมา 1,100 แล้ว กำไรมา 1,100 แล้วทุนมาแค่50 บาทเองโอ้โหคูณ20คูณจังตังไม่จ่ายหรือเปล่าโอ้โหคูณ24เข้าไปแล้วดอกสุดท้ายโอ้โหคูณ26ดอกนี้ได้มา10 บาทเอง ขอดอกอย่าไหลฟรีอย่าไหลฟรีกูขอ2ดอกสุดท้ายเนี่ย2ไม้สุดท้ายเราขอจังๆเลยกูขอจังๆเลยจะมาหรือเปล่าจะมาให้กูหรือเปล่าโอ้โหถ้ามีใจก็มาถ้ามีใจก็มาแล้วดอกนี้โอ้โหคูณ28 44 บาทแล้วยังไงต่อสวยงามดอกนี้67 บาทเคต่อหรือเปล่าโอ้โห เคไม่มาต่อไอ้เหี้ยได้มา112 บาทเอง โอ้โห รางวัลรวมว่ะ374 บาทนะเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าฮัลโหลเกินไปหรือเปล่า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกิน ไป มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอฮัลโหล แตกดีๆแตกดีที่นอนดีวะคูณ6มาโอ้โห อย่าบอกนะว่าเหมือนตาที่แล้วอะ อย่าบอกนะว่าเหมือนตาที่แล้วโอ้โหมึงเข้าฟรีอย่างงี้มึงเข้าฟรีอย่างงี้แล้วมึงไหลอย่างงี้ก็ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่121 บาทยังไงต่อ10ต่อหุ้ย เต็มหน้ากระดานเพื่อนไอ้เหี้ย โอ้โหเกินไปหรือเปล่าล่ะเฮ้ย เกินไปหรือเปล่า648 บาทยี่เหลือ9หมุนว่ะกูว่าขึ้น 2,000 แน่นอนกูว่าขึ้น 2,000 กู12เอามาแล้วดอกนี้28 บาทยังไง กูนึกว่าคอมโบโหดเหมือนเมื่อกี้อะ มา โอ้โหคูณ16เข้ามาเลยจ้า46 บาทโอ้โห มึงคอมโบดีหน่อยไม่ได้หรอคอมโบดีๆหน่อยไม่ได้หรอดอกนี้19 บาทก็มายังรอคอยความรักที่ผ่านเข้ามา อีกตัวเดียวจะเข้าอยู่แล้วไอ้เหี้ย ไม่เข้าให้หน่อยเหรอ โอ้ยไหลทิ้งว่ะเฮ้ย เอ้าบั๊กเหรอ เมื่อกี้เหลือหมุนสุดท้ายนะเพื่อน ได้มา800ว่ะเฮ้ย เอ้า บั๊กเหรอฮัลโหล เฮ้ยเกมบั๊กนะเพื่อน เห็นไหมเมื่อกี้ เห็นไหมอุ้ยมันจะเข้าอีกแล้วเหรอ มันจะเข้าอีกแล้วเหรอ ไม่เข้าวะเหรอ ไม่เข้าวะเหรอโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเบอร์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 กูขอขึ้น bet เลยแล้วกัน กูขอขึ้น bet เลยแล้วกันมา bet 10ไปเพื่อนมา มา โอ้1,000 ทำไมไม่ combo อีกล่ะ ทำไมไม่ combo อีกล่ะ 1,100 บาทโอ้โหเฮียแตก 3,000 กว่าแล้ว 3,100 แล้วเอาทุนมาแค่50 บาทเพื่อนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะวันนี้แมวเมียวเลยไหมล่ะแมวเมียวเลยไหมล่ะโหล เกินไปละเกินไปแล้วกูของขึ้นเบ็ดรัวๆเลยละกัน ขอสัก3ที่หมุนมาเพื่อน มาหน่อยดิ มาหน่อยดิสวยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ยี่ ไม่คุณจังตังไม่จ่ายแล้วดอกนี้ได้เท่าไหร่โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ลีด โอ้ชีดโอ้ชีดโอ้ชีดครึ่งหมื่นแล้วเพื่อนครึ่งหมื่นแล้วดอกนี้500โอ้โห โอ้โหไหลอย่างนี้ไหลอย่างนี้โอ้ยน้ำตาจะไหล นานๆทีกูจะเล่นอ๋อเหรอ โอ้โหดอกนี้ เพื่อนดูดิ 4,000ใหม่เหี้ย โอ้โหมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้าดอกนี้โอ้โห580 กว่าบาทโอ้ยมึงสุดตีนยังวะวันนี้สุดตีนยังวะฮัลโหล ฮัลโหลจะหมื่นนะจ้าโอ้โห616 บาทเพื่อน มา ต่ออีก27หมุน ไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วมา ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า18 ร้อยล้านปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะ ไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามเด็ดขาด ก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ มึงอย่างเงียบสิเว้ย ก็เพื่อนคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มมนุษย์ไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมเลยนะ ใครที่พี่มีปัญหาทางการเงินก็แนะนำมาทางนี้เลยลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยกลุ่มมนุษย์ไทม์มันก็จะมีดีอย่างนึงนะเพื่อนก่อนที่เราจะเข้ามากดเกมเนี่ยเราก็ไปดูก่อนว่าเกมอะไรมันแตกง่ายแตกดีนะ โอ้โหเยี่ยมมึงเงียบจังวะ ทุกคน ผมว่าถ้าเกิดกดไปต่อเนี่ย ผมว่าแม่ง มีสิทธิ์แน่เลย ทุกคน ผมก็ ไม่มีอะไรพูดเยอะนะก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ละกันก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนๆก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่กดไลค์กดแชร์ผมนะ ก็ไปก่อนละกันได้กำไรมา 7,500 เกือบ ก็ครึ่งหมื่นนะเพื่อนๆเอาทุนมาแค่50 บาทเอง ใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะไทม์อีกก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ มีอยู่ลิงก์เดียวเท่านั้นนะ ไปแล้วบ๊ายบาย ตาลาลานี่นี่อันนี้นี่หนูอันนี้นี่นี่อันนี้นี่นี่นี่อันนี้นี่